Altis Hybrid ปีใหม่ 2021 บอกเลยของดีราคาถูกมากครับ รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ครบทุกระยะ ราคา 519,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 8,000 กว่าบาทเท่านั้น คันนี้แถมกล้องหน้าจาก Toyota แท้ๆติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เบาะหนังสีดำตึงๆ แอร์ออโต้ เบรกมือไฟฟ้านะครับ พร้อม Brake Hold มีให้ครบ ใครที่กำลังมองหารถปีใหม่ สภาพสวยใช้งานได้อีกยาวๆ ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาชมนะฮะรอบคันตั้งแต่ด้านหน้าภายในตัวรถ ด้านท้ายจนถึงห้องเครื่องแบบละเอียด ดูให้จบนะครับ แล้วจะรู้ว่าคันนี้คุ้มค่ากว่าที่คิดแน่นอนไปดูพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมบอยเพชรยนต์กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้มีรถรุ่นยอดนิยมนะครับ ขวัญใจสายประหยัดมานำเสนอกันนะครับ เป็น Toyota Altis 1.8 Hybrid Smart ปี 2021 สีบรอนซ์เงิน รถหน่วยงานนะครับ ประวัติชัดเจนเข้าศูนย์ทุกระยะครับ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 140,000 โล ราคาแค่ 519,000 บาทเท่านั้นเองครับ เครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณเดือนละ 8,800 บาทเท่านั้นครับ คุ้มสุดในรุ่นเลยนะครับสำหรับตอนนี้ที่ร้านเรานะครับผมมาดูกันที่ดีไซน์ด้านหน้าตัวรถกันก่อนนะครับผม ตัวไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับ ดีไซน์สปอร์ตแล้วก็ทันสมัยเลยนะฮะโคมไฟด้านหน้าแท้เดิมโรงงานนะฮะไม่ได้มีการเปลี่ยนไม่ได้มีการซ่อมมา คันนี้พิเศษหน่อยเจ้าของเดิมติดตั้งเพิ่มมาให้นะในส่วนของตัวไฟตัดหมอกให้นะครับ เพราะว่าสเปคเดิมจะไม่มีไฟตัดหมอกแต่ว่าจะมีเบ้าสำหรับติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มมาให้นะฮะอันนี้ก็ได้เพิ่มมาถือว่าคุ้มค่านะสำหรับคันนี้ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะครับ สภาพสีโดยรวมยังสวย ไม่มีรอยชนหนักหรือว่าน้ำท่วมมาแน่นอน รับประกันจากเพชรยนต์ของเรานะฮะมีลงในหนังสือสัญญาซื้อขายให้ด้วยนะครับ ถ้าไปตรวจพบเจอภายหลังว่าชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมา ยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน 100%เต็มนะฮะเส้นสายฝากระโปรงนะฮะเหลี่ยมสันคมสวยชัดเหมือนเดิม ไม่มีรอยแกะเปลี่ยน ไม่มีรอยแกะซ่อมนะฮะสีใสๆบางๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ไฟหน้าฝั่งนี้สวยใสสมบูรณ์เช่นเดียวกันครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆเลยนะฮะใสๆแบบนี้ ไฟตัดหมอกอยู่ในสภาพสมบูรณ์เช่นเดียวกัน ส่วนตัวกระจกด้านหน้านะครับ ยังเป็น part เดิมโรงงาน ปั๊ม Toyota แบบนี้ชัดเจน ไม่ได้ไปอุบัติเหตุ หรือว่าไปเปลี่ยนกระจกมาแน่นอนครับนะฮะคันนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่มานำเสนอกันเลยนะครับ ถือว่าราคาดีในราคาตัวปี 2021 ตัวไฮบริดนะฮะสายประหยัดน้ำมันห้ามพลาดเลย 519,000 บาทเท่านั้นครับ ด้านข้างตัวล้อแม็กเดิมๆโรงงานครับ ขอบ 16 นิ้ว ได้เป็นระบบดิสเบรก 4 ล้อ การเบรกได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นครับนะครับ สภาพสวยริ้วรอยการเบียดถ้าไม่มี ยางที่ติดมาเป็นยางดันลอปครับ ยางดันลอปเนี่ยก็ถือว่าได้ยางเกรดดีด้วยนะครับ สภาพดอกยางยังลึกยังเหลือนะฮะ ตัวปียางเนี่ยเป็นปี 2024 ครับ สัปดาห์ที่ 30 ปี 24 ใช้งานกันต่อได้อีกยาวๆเลยครับ ด้านข้างเขาจะมีโลโก้สัญลักษณ์ตัวไฮบริดแบบนี้มาให้นะครับนะถือว่าประหยัดน้ำมันนะฮะ เส้นสายด้านข้างคมสวยชัด ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มใด ๆ มา กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ ปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อย ปรับออโต้ให้ด้วยนะครับ เวลาล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถกระจกจะพับเข้าแล้วก็กางออกแบบอัตโนมัติครับนะมือจับเป็นแบบโครเมียม คันนี้เจ้าของเดิมนะติดตั้งเพิ่มมาให้นะในส่วนของตัวคิ้วกันสาดนะครับผมแล้วก็ฟิล์มที่ติดมาให้ จากการคาดการณ์ของผมนะฮะประเมินด้วยสายตาน่าจะสักประมาณด้านหน้าเนี่ยสัก 40 รอบคันเนี่ยน่าจะสักประมาณ 60 ก็ถือว่ากำลังดีครับใช้งานได้ดีนะฮะวิ่งได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนได้สบายนะครับ มาดูภายในกันครับ สำหรับภายในเนี่ยตัวรถเนี่ยก็จะได้ภายในเป็นโทนสีดำแบบนี้นะครับเบาะหนังสีดำครับสภาพแน่นตึงไม่มีขาดหรือว่ายุบนะฮะสภาพสวยๆเลย เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตนะโอบกระชับได้ค่อนข้างดีครับ นะครับเบาะสวยทั้งผู้ขับขี่ผู้โดยสารเลย ไม่มีโทรมไม่มีช้ำเลยนะฮะสำหรับภายใน นะฮะสภาพสวยๆแบบนี้นะฮะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ เราสามารถปรับในส่วนของระบบเครื่องเสียงนะฮะวิทยุที่ซ้ายมือแล้วก็รับสายวางสายได้ สภาพพวงมาลัยก็สวยครับไม่มีลอกไม่มีร่อนตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์ สำหรับตัวระบบเครื่องเสียงเนี่ยก็เป็นเครื่องเสียงเดิมนะครับ นะฮะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับรองรับ USB ครบถ้วนนะครับต่อ CD FM ได้ แอร์เป็นแบบอัตโนมัติเย็นเร็วนะฮะนี่ครับสภาพสวยๆเลย เกียร์ออโต้7 speed นะเป็นเกียร์ eCVT ตรงนี้สามารถใช้ EV Mode แล้วก็ Drive Mode นะฮะสามารถปรับได้เป็นแบบ Normal หรือว่า Power Mode นะจะเน้นประหยัดหรือว่า เน้นเร่งแซงก็ได้นะครับ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ Brake Hold ให้ หัวเกียร์สภาพสวยนะภายในไม่โทรมไม่ช้ำเลย คอนโซลแดชบอร์ดด้านบนนะฮะสภาพสีสวยไม่มีซีดไม่มีจางนะครับผมนะฮะคันนี้ก็ ภายในถือว่าเป็นรถที่แบบประหยัดน้ำมันนะตอบโจทย์กับการใช้ในเมืองได้ดีนะครับคันนี้เจ้าของเดิมติดตั้งกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้ารถตรงนี้มานะ ก็สเปคเดิมไม่มีให้ครับอันนี้เป็นกล้องของ Toyota เลยนะถ้าไปติดตั้งเองที่ศูนย์เนี่ยน่าจะประมาณสักประมาณ 4,000 กว่าบาทนะฮะไม่เกิน 5,000 เนี่ยดูแป้นเบรกแป้นคันเร่งเลย ไม่มีร่องรอยสนิมไม่มีร่องรอยแกะครับ เนี่ยสวยๆเดิมๆแบบนี้ นี่นะครับดูได้เลยเม็ดอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบ ประตูเดิมไม่ได้มีการแกะซ่อมแกะเปลี่ยนแกะทำสีนะฮะคลิปนี้นะฮะผมจะพาชมแบบละเอียดเลยเหมือนทุกคนมาดูรถตัวจริงที่เพชรยนต์นะฮะละเอียดยิ่งกว่าดูตัวจริงอีก นะดูตามแผงประตูเลยรอยอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบ ที่วางแขนเขาใช้เป็นวัสดุหนังบุนุ่มตะเข็บเดินด้ายครบถ้วน กระจกเป็นระบบไฟฟ้าเป็นออโต้ให้4บานเลยนะครับมี central lock ปรับพับกระจกไฟฟ้ามีให้เรียบร้อยเลย นี่ฮะสีเดิมๆโรงงาน นะฮะไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะครับสติกเกอร์มกอยู่ครบไม่มีรอยพ่นสีทำสีมา ใครสนใจคันนี้อยากได้ราคาดีๆแบบนี้นะฮะทักหาผมโดยตรงได้เลยนะฮะผมคัดให้ครับคันที่สวยที่สุดคันที่ดีที่สุดในราคา rate ที่คุณต้องการนะครับ นะฮะติดต่อผมโดยตรงได้เลยนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์นะครับบอยเพชรยนต์นะครับผมสามารถดูได้ในเว็บไซต์ได้เลยถ้าอยากให้ผมดูแลนะแต่ถ้าเกิดติดต่อเข้าทางส่วนกลางเนี่ยเขาจะสุ่มเซลล์ไปให้ซึ่งเซลล์แต่ละคนต้องบอกไว้ก่อนว่าถนัดไม่เหมือนกันอย่างผมเนี่ยรีวิว Altis Camry นะฮะพี่ๆมั่นใจได้ผมเลือกคันที่ดีที่สุดให้พี่ๆก่อนแน่นอนในราคา rate ที่ พี่ต้องการแล้วก็ถือว่าคุ้มที่สุดใน rate นั้นนะคันนี้ก็เป็นหนึ่งคันที่ผมคัดมาให้แล้วนะครับ ดูสภาพตัวรถสวย 519,000 ครับได้รถปี 21 นะฮะเพราะว่าปี 20 ปี 19 ผมขายประมาณ 490,000 480,000 นะฮะคันนี้ถือว่าคุ้มสุดผมบอกได้เลย ใครไปวิ่งงานก็คุ้มนะฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคุณได้รถปีใหม่นะฮะคุณใช้งานได้เยอะกว่าหาเงินได้เยอะกว่านะครับประมาณนี้เลยนะฮะถือว่าคันนี้แนะนำเลยด้านหลังมีช่องแอร์แถว2ให้เรียบร้อยนะครับ ภายในตัวรถสภาพสวยไม่มีโทรมไม่มีช้ำสติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบนะฮะซอกประตูเดิมๆเลยครับไม่มีร่องรอยการแกะไม่มีร่องรอยการไขครับไม่มีเยิ้มจากการพ่นสีทำสีมา คันนี้รถสวยเดิมเลยครับเป็นคนผมคัดมาให้แล้วนะครับมั่นใจได้ครับนะฮะ ดูแลให้ทั้งก่อนส่งมอบการจัดไฟแนนซ์นะฮะไม่ต้องห่วงเลยนะครับปล่อยรถมาน่าจะเป็นร้อยคันแล้วนะครับผม นะครับสภาพสวยๆ นะฮะล้อแม็กไม่มีรอยขูดขีดใดๆ มาดูด้านท้ายครับด้านท้ายเจ้าของเดิมเขาติดตั้งเพิ่มมาให้นะในส่วนของเซ็นเซอร์ถอย2จุด นะฮะตรงนี้มีเซ็นเซอร์ถอยนะช่วยถอยจอด ไฟเบรกด้านหลังสภาพสวยใสสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ ไฟเบรกด้านหลังนะฮะไฟดวงที่3เป็นแบบ LED อยู่ตรงนี้ นะฮะกระจกด้านหลัง part เดิมโรงงานมีตัวไล่ฝ้าให้เรียบร้อยเลยนะครับผมท้ายเดิมครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยซ่อมมาหรือว่ารอยชนรอยกระแทกมาครับ นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาท้ายนิดนึง ผมต้องขออภัยด้วยนะฮะลืมแจ้งไปว่าคันนี้ พอดีแบตเตอรี่มันหมดนะฮะรอเจ้าหน้าที่มาเปลี่ยนแบต นะฮะรถเพิ่งเข้ามาใหม่ตอนนี้เขาปรับสภาพอยู่แต่ว่ายังไม่ 100% นะแต่บอกได้เลยว่าสภาพนี้ถือว่าเนียบมากนะฮะเดี๋ยวผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่สำหรับคันนี้เพราะแบตมันหมดนะก็ต้องเปลี่ยนใหม่เพราะว่าก่อนส่งมอบเนี่ย ของผมจะมีการดูแลเช็คพวกของเหลวช่วงลงช่วงล่างผ้าเบรกนะฮะแบตเตอรี่ทุกอย่างน้ำมันเครื่องเช็คให้ก่อนส่งมอบคือยังไม่ได้ปล่อยสภาพดิบๆแบบนี้นะฮะจะมีการล้างขัดสีอีกทีหนึ่ง นะเนี่ยก็ดูได้เลยมีถาดท้ายด้วยโอ้โหคันนี้คุ้มส่วนใหญ่รถจะไม่ค่อยมีถาดท้ายมาให้ นะฮะด้านล่างล้อยางอะไรอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบ นะฮะดูได้เลยครับสปอตเม็ดอาร์ตเดิมโรงงานนะฮะตะเข็บเดิมครับ ฝาท้ายด้านหลังนะฮะไม่มีร่องรอยการแกะไม่มีร่องรอยการซ่อม นะฮะดูทางซ้ายและขวาคือดูรถเนี่ยต้องดูทางซ้ายขวานะฮะไม่ใช่ว่าซ้ายอีกอย่างหนึ่งขวาอีกอย่างหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ไฟเบรกเนี่ยแท้เดิมโรงงานครับเป็นของไทโคโตจะเป็น part เดิมโรงงานนะฮะเช็คให้แล้วอย่างละเอียดเลยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวก่อนส่งมอบนะฮะผมจะมีการ recheck อีกทีหนึ่งแล้วก็ส่งให้ช่างนำไปทำเก็บรายละเอียดต่างๆนะฮะถ้าเจอ defect ต่างๆผมจะดูแลให้หมดนะไม่ต้องห่วงเลย เนี่ยล้อแม็กด้านหลังฝั่งซ้ายก็สภาพสวยริ้วรอยการเบียดถ้าไม่มีนะครับยางก็ได้ดันลอปปี 24 ทั้ง 4 เส้นก็ถือว่าคุ้มนะยางก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะเพราะว่าได้ยางดันลอปเลยนะปี 24 ด้วยใช้งานยาวๆเลย นะแผงประตูเดิมครับเนี่ยพวกนี้จะมีสติกเกอร์เดิมโรงงานมันต้องอยู่นะฮะไม่มีรอยพ่นสีไม่มีรอยทำสีมานะฮะซอกแห้งๆสวยๆเดิมๆแบบนี้ มาร์คสีหัวน็อตอยู่ครบ นะสนใจทักมาหาผมส่วนตัวได้เลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการออกรถการจัดไฟแนนซ์นะครับ คัดมาให้แล้วนะครับคันนี้รถสวยๆนะฮะราคาดีเป็นตัวไฮบริดตัว Entry เป็นตัวเริ่มต้นแต่ว่าราคาถือว่าดีครับ ใครที่เน้นประหยัดเน้นใช้งานผมว่าตอบโจทย์นะ ส่วนเรื่องออปชันที่มันเพิ่มมาเป็นพวกจอกลางพวกนี้ไปติดตั้งเพิ่มเป็นติดตั้งจอ Android เพิ่มก็ได้ครับ นี่ฮะซองเดิมๆแห้งๆแบบนี้เลย ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับ แผ่นเพจเดิมนะครับรถผลิตปี 2021 ตรงปีนะฮะไม่ได้เป็นรถที่ร่างจดแต่อย่างใดนะครับ แม็กด้านหน้าฝั่งซ้ายนะฮะก็สภาพสวยนะ ริ้วรอยการเบียดเนี่ยแทบไม่มีเลย ยางปี 2024 ทั้ง 4 เส้นเลยใช้งานยาวๆ มาเดี๋ยวมาลงรายละเอียดของส่วนห้องเครื่องกันบ้างนะครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดขนาด 1.8 ลิตรเดิมๆจากศูนย์เลยนะครับไม่เคยผ่านการติดแก๊สหรือว่าดัดแปลงใดๆทั้งสิ้น ดูแลรักษาง่ายประหยัดน้ำมันทนทานนะครับแล้วก็เช็คประวัติศูนย์ได้ทุกระยะด้วยนะครับคันนี้ นะห้องเครื่องสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ดูได้เลยนะไม่มีรอยน้ำมันไหลเยิ้มใดๆมาโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม คานหม้อน้ำด้านขวาไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวหรือรอยคดงอ จุดยึดน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยการแกะไม่มีร่องรอยการไขหรือว่ารอยขูดขีดจากประแจเครื่องมือช่างใดๆ รูกลมๆยังคมๆสวยๆอยู่ ซอกด้านในครับไม่มีร่องรอยการแกะไม่มีร่องรอยการไข ฝากระโปรงเดิมเลยไม่มีร่องรอยการแกะซ่อมหรือว่าแกะทำสีมาแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลเบลจุดสติกเกอร์ต่างๆที่แปะมาจากโรงงานอยู่ครบๆไม่มีร่องรอยการแกะไม่มีร่องรอยการพ่นสีทับรูระบายความร้อนฝากระโปรงยังคมยังสวย นะฮะซอกด้านในครับไม่มีร่องรอยการแกะการไขฝากระโปรงฝั่งนี้ไม่มีร่องรอยการขูดขีดประแจคือว่าเครื่องมือช่างใดๆ สรุปเลยนะครับสำหรับ Toyota Altis Hybrid Smart ปี 21 คันนี้นะฮะก็เหมาะสำหรับใครที่หารถใช้งานนะฮะแบบประหยัดน้ำมันสภาพสวยๆปีใหม่ราคาไม่แรงนะครับเพียง 519,000 บาทเท่านั้นครับเครดิตดีก็จัดเต็มได้เลยฟรีดาวน์ก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 8,000 ปลายๆเท่านั้นครับใครสนใจรีบติดต่อได้เลยนะครับเบอร์โทรด้านล่างคลิปโทรได้ add ไลน์ได้นะครับผมเบอร์นี้ add ไลน์เข้ามาได้เลยอย่าลืมกด Like กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถสวยๆราคาดีแบบนี้จากบริษัทเพชรยนต์แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ